อันนี่หมองเปิดพัดลมบ่ค่ะ เปิดให้ลาเนี่ย ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ สินลามันยาวแหมมันเลยฮ้อน
แมนว่าแมนว่าอาบน้ำบ่
อาบอยู่
แท้บ่
อาบ บ่อาบจังไดเดี๋ยวนี้อ้ายอ้ายหนูกินน้ำจะเข้าเด้อ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเสียงหนูสิไหล
ครับ
บอกมาไวๆสิให้ปรึกษา
เว้าอีหลีเด้อห้ามตัว
อัวสัญญา
เรื่องในใจดีก็มีอยู่ว่าไอ้ฮักอัวจ้าอัวฮักไอ้บ่
อายอย่ามาตัวอัวบ่เสื
บ่เคยตัวไผจากเทื่อไอ้สิตัวอัวไปเพื่ออีหยั
อ บ่รู้หรอก
ง สาบานหน้าไฟให้กูรู้ตายหากตัวนางฟ้ารู้ดินลมบ่ไม่เพมางขอหากตัวนางจนโลกสลายเว้าอีหลีบ่ไอ้ฮัก
อัวฮักอายบ่
ได้ไหม
ฮักอายคู่ลูกคือกัน
น้องเอาฮักกัน หอมหน่อยได้ไหม
โอ้ยจะบ้ารักคักน้องอาแก้มซ้ายผู้ลูนางอัวสัญญาหัวใจฟ้าดินมาลายจะไม่
คู่ลูนางอัวสัญญาหัวใจฟ้าดินมาลาย จะไม่
เปลี่ยนแปล
เปลี่ยนแปล
ง
ง
ป้าไปได้ลองดูแล้วดิเนาะไอาย
เนาะไม่ได้ลองดูแล้ว